เรื่องเล่าสะใภ้อินเดีย วันนี้ก็คือจะพาไปดูเทศกาล Holi นะคะ ที่ทุกคนจะออกมาเล่นสาดสีกัน ซึ่งที่บ้านของเรานะคะ ก็จะเชิญแขกนะคะ ทั้งเพื่อนของพ่อเพื่อนของแม่ เพื่อนของสามี แล้วก็เพื่อนของพี่ชายสามีนะคะ มาร่วมสนุกแล้วก็ enjoy แล้วก็รับประทานอาหารกันที่บ้านค่ะ วันนี้เราก็ตื่นมาจัดเตรียมสถานที่แล้วก็อาหารกันตั้งแต่เช้านะคะ แต่สำหรับอาหารเนี่ยเราจ้างเชฟมาทำซึ่งอาหารที่เราใช้ในการรับแขกวันนี้นะคะ ก็คือโชเล่บาตูเล่นั่นเองค่ะ เมนูประจำบ้านที่แบบทุกคนชอบ ซึ่งปีนี้ที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจอยากจะให้มีจัดงานที่บ้านแบบนี้นะคะ เพราะว่าลูกชายทั้งสองคนนะคะ อยู่ Holi พร้อมกัน ปกติแล้วเนี่ย 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเทศกาล Holi นี่ลูกชายก็คือทำงานกันหมดเลย แต่ว่าปีนี้เนี่ยอยู่ทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้ก็เลยจัดงานที่บ้านแล้วก็เชิญแขกนะคะมาที่บ้าน Holi ปีนี้เป็น Holi ปีแรกของเราเลยนะคะ ตั้งแต่แต่งงานมาคุณพ่อเองก็อยากจะให้เราเนี่ยทำความรู้จักกับกลุ่มสังคมที่คุณพ่อเนี่ยอยู่ที่นี่นะคะ ในเมืองนี้ซึ่งมันไม่ได้เป็นเมืองใหญ่มาก แต่พอได้สัมผัสแล้วต้องยอมรับเลยค่ะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่อบอุ่นมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคุณพ่อเพื่อนคุณแม่หรือว่าเป็นเพื่อนสามีนะคะ เขาเป็นกันเองแล้วก็มีความรักความอบอุ่นให้กันและกันนะคะ แค่ภาพที่เรามองเห็นมันก็ทำให้เรารู้สึกประทับใจแล้วค่ะ
Okay, one, two, three.
คลิปหน้าเราจะพาไปดูบรรยากาศในเมืองกันนะคะ ว่าจะสนุกขนาดไหน